สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาท ตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวทีของโตเกียวมิวสิกแล้วก็หลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อยบ่คิดบ่ฝันว่ามื้อนี้สิได้เห็นหมอลำสองคณะเพิ่นมาเล่นข้างกันเนาะบ่เคยพ้อจักเที่ย
หลังเวทีตั้งสองวงเลยค่ะพี่น้องค่ะ หมอลำ
<laughs> เป็นครั้งแรกที่เรา
หมอลำคณะหนึ่งคอนเสิร์ตกันคอนคอนเสิร์ตยักษ์ใหญ่ขนาดหนึ่ง
เป็น แม่นครับเป็นครั้งแรกที่เราเห็นหมอลำโตเกียวมิวสิกแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยมาเล่นอยู่ข้างกันพี่น้องครับ
ทางนี้เลยเด้ไปเบิ่งข้างหน้าบ่
ข้างฮ้านอีหลี
เขาต้องไปเบิ่งข้างหน้าเลยนี่
เออเออแม่นแม่นเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งข้างหน้าครับ แต่ว่าเราก็อยู่ในบริเวณนี่แหละหลังฮ้านนี่แหละครับจอดรถหลังเวทีนะครับ
ไปได้บ่ฮึ
ได้ตอนนี้มันเพิ่นทันได้เปิด
ไปทางหน้าทางกันบ่
เออมาโตนฮ้านของทางเราอันนี้ก็อยู่หลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนี่คือหลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อยอันนี้ของโตเกียว
ป๊าด ป๊าด เออกำลังเสียบขน
เออมื้อนี้นี่กำหนดการเพิ่นนะครับเล่นบ่ได้เล่นพร้อมกันพี่น้องครับ
เออเป็นคนละเวลา
ช่วงแรกจะเป็นของโตเกียวมิวสิกสามทุ่มไปเป็นต้นไปจะเป็นฮอดห้าทุ่มจะเป็นของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยของทีมงานของเรานะครับ ช่วงสามทุ่มฮอดห้าทุ่มเออบรรยากาศก็สิประมาณนี้ทันได้ตั้งเครื่องพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนเขาทางนี้ดีกว่า
ครับพี่ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยจะได้เห็นเวทีสองเวทีอยู่ข้างกันนะครับ แต่ว่าของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับของเพิ่นก็เตรียมพร้อมเหมือนกันทั้งพุ่น
อืม อืม
นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นบอสบิ๊กเพิ่นไลฟ์สดอยู่เด้เออเมื่อกี้เพิ่นไลฟ์สดอยู่หน้าฮ้านอยู่ว้ายลม
เออไปเลย
ครับ สุดยอดสุดยอด
ลมลมลมหนาว
อาลงไงครับ
อ่ะได้อยู่บัตรหน้างานหนึ่งร้อยหกสิบบาทอ่ะทุกคนค่ะ
สองร้อยหกสิบ
เออบัตรหน้างานสองร้อยหกสิบบาท
สองร้อยหกสิบบัตรหน้างาน มีกลุ่มปิดพร้อมพี่น้องครับ
แม่น
เออมีเอ่อชมกลุ่มปิดออนไลน์
เลยค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับ มีกลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนลูกหลานลูกเต้านะครับ ในกลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อย อี พี ที่เจ็ดนะครับฝากพ่อแม่เป็นกำลังใจให้ลูกเต้าเด้อครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับโต
คุณไอ
ใช่เออเออให้เพิ่นให้เพิ่นล่ะสวัสดีครับ
เพื่อนโต
เออโอ้ซ้อนเวทีงามแฮงพี่น้องครับ
โอ้ใหญ่มาก
เวทีสวยมากหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เออหมอลำ เออ เวทีของ
ยังงง
อันนี้เวทีของโตเกียวมิวสิกนะครับ โตเกียวมิวสิก อันนี้ อันนี้บอส บอสบิ๊กนะครับ เพิ่นมาเบิ่งหน้างานตะเวน สุดยอดมากเลย
เราเพิ่งนี่แหละทุกคน เห็นหมอลำคณะใหญ่แล้วก็คอนเสิร์ตยักษ์ใหญ่อีกคณะหนึ่ง
แม่น มาเล่น
อาด
มาเล่นข้างกัน
ขันแม่นเป็นหมอลำใจเกินร้อย เกียวมิวสิก
แม่น
อาดสองสองวงเลยทุกคนมายืนมองนู้นนี่เดี๋ยวดูสองร้อยบัตรสองร้อยหกสิบบาทนี่
คุ้ม
ในเบื้องสองไว้ที่พี่น้อง
คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดที่อยู่ใกล้อยู่ไกล เรียนเชิญเลยครับ เย็นนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อย
มาเลยค่ะพี่น้องว่าต้องเบิ่งเวทีซื่อๆได้เบิ่งโชว์พร้อมนะคะ
ปะทะโตเกียวมิวสิก แม่นได้เบิ่งทั้งโชว์ได้เบิ่งทั้งคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ยักษ์ใหญ่นะครับ
ทักเสียง
มื้อแลงมาม่วนนำกันพี่น้องครับ
ได้วงทั้งสองวงเลยนะคะ
ใช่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 ถือว่าพี่น้องคุ้มอีหลีครับในราคาสองร้อยหกสิบคะแนนนะครับ ทั้งได้เบิ่งหมอลำคณะใหญ่ แล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตคณะใหญ่ด้วยนะครับ
แต่ว่า ถ้าคุณพยาบาลเรามาแล้วเด้
เออ
ถ้ามาแต่เวียนมาเบิ่ง
เอานี่ บรรยากาศโดยรอบพี่น้องครับ บรรยากาศโดยรอบ ฝากพ่อพ่อแม่เด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ เออ มาม่วนมาซื่นนำกันกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ
ร้อนทีแรกว่าจะร้อนนะทุกคนตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว
เออ แม่น
เสีย
ที่บอสเพิ่นมาลงพื้นที่แล้วนะครับ ของ อ่า บอสบิ๊กนะครับ มาลงพื้นที่แล้วนะครับ เออ พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกตินะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครับลูกเต้าเด้อครับ ตอนนี้น้องเบียร์ ฝากพ่อแม่แหน่เป็นจั่งใด
ค่ะ
สิได้ขึ้นสิได้ญ้อจั่งใดก็จั่ง
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องปีนี้ขออนุญาตก่อน
เออปีหน้าพี่น้องครับ ปีหน้าค่อยขึ้นเวที
ไม่ไหวทุกคน
ปีนี้ก็พักถ่ายคลิป
<laughs>
จั่งใดพี่น้อง
หนูหนูกำลังติดใจกับการถ่ายคลิปอยู่นะตอนนี้อะไรเงี้ย
แม่นแม่นแม่น
มันชิลมันได้พักผ่อน
ใช่ใช่
ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเราไม่ได้สัมผัสบรรยากาศที่เรานอนตอนกลางคืนนะทุกคน
อืมอืม
อันนี้มันนอนนอนหลับเต็มอิ่มกินข้าวแซ่บแหม
แม่นครับ แม่น <chuckles>
ตัวเทื่อมันจะเฝ้าเนาะ ปกติเวลาส่ำนี้นี่
เออ
สี่โมงแลงนี่
เออ
ว้ายเดี๋ยวยุ่งเทียบไปนางต้องไปแต่งหน้าเลยเด้ตอนนี้น่ะของต้องเตรียมแล้วเรียบร้อย
เออ เออ
ยุ่งสิล่ะ
<laughs>
มันตื่นเต้นตลอดเวลาแต่ว่านะตอนนี้ก็คือแบบเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่ว่าโอ๊ยหิวข้าวไปหากินข้าวจั่งซี้แหมเขาก็เล่นไปติล่ะเต้นนั่นๆๆก็เต้นไป
เออ ชิลมาก เออ แต่เราก็อยู่ในมุมแม่นแม่นแม่น
ไปหากินข้าว แม่นแต่เราก็มีเวลาถ่ายเราก็จั่งมาถ่าย
หมอลำใจเกินร้อยกับโตเกียวมิวสิกนะครับ โอ้ย
แม่นค่ะ
กะปีนี้พี่น้องยังฝากผลงานแต่ว่ามีกับมีแต่ผมได้ขึ้นฮ้านผู้เดียวแต่ว่าน้องเบียร์ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับน้องเบียร์ก็ได้พักได้พักปีหนึ่ง
ตอนนี้ ดีแล้วล่ะให้เลาขึ้นเถาะ ให้หนูมีเสี่ยเลี้ยงแหน่พี่น้องค่ะ
เออเสียขาดแล้วครับตอนนี้
ให้หนู <chuckles>
ห้า
ให้หนูมีเสี่ยเลี้ยงแหน่ค่ะพี่น้องคะนะคะ
ห้า
หนูก็อยากเป็นเด็กเสี่ยอยู่
หาน้ำหาน้ำเวทีข้างบนเบิด <laughs> เสียก็เอาตัวบ่รอดอยู่หลาย
<laughs> เสี่ยคือว่าจั่งซี้
เอาหลังจากที่ขึ้นเงินใหม่แล้วพี่น้องครับมาสู้งานต่ออยู่ที่กินซ่ารังสิตพี่น้องครับกินซ่ารังสิตนะครับเอออยู่ข้างฟิวเจอร์ล่ะพี่น้องครับ
อ้อ
หม้องนี้มาแปดเที่ยแล้วพี่น้องสิบเที่ยยี่สิบเที่ยเออว่ากันไปนะครับ
มันดูอยู่ดอก แต่ว่าปกติมันพิเศษหม้องที่มันเป็นสองวง
เดี๋ยวเด้อเฮาสิถ่ายจั่งใดให้มันได้สองเวที
ใหญ่ทั้งสองอันเลย เขาบอกไปถ่ายข้างหน้าแล้วเขาก็ติดป้ายไว้ของเราเขาก็ถ้ามันติดป้ายเขาก็ถ่ายป้ายแล้วถ่ายป้ายนั่นแล้ว
ป้ายหยัง ป้ายใจเกินร้อยติ
ตัดต่อใส่กัน
อืมก็ป้ายโตเกียวมิวสิก
อืม
อืมได้อยู่จั่งไปเบิ่งเอา
สุดยอดอีหลี
อยู่ข้างกันคาคืบพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อจักเที่ยหมอลำสองคณะ
บัตรหน้างานสองร้อยหกสิบบาท
หกสิบ
ได้เบิ่งสองวง
เออ ไปเบิ่งสองวงอัน
ทั้งหมอลำ
สรุปก็คือ
ตอนนั้นก็ได้ดูโชว์ใหญ่
ฝั่งละร้อยหกสิบเอ้ยฝั่งร้อยสามสิบ
ก็จะได้ดูโชว์สุดอลังการทั้งสองวงพี่น้อง
แม่นแม่น
นะคะ
แล้วก็ทางทางพี่สิมีโชว์ปิดเอ้ยมีโชว์
แต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้หนูสิมาหาถ่ายจั่งใดน้อให้ทุกคนได้เบิ่ง สิลอยเข้ามาถ่ายทุกคนได้เบิ่งอยู่เด้อ หนูก็อยากเบิ่งเนาะ <laughs> สิโดดชวบมานี่ล่ะมาพี้ล่ะพี่น้องนะคะ ทุกคนได้เบิ่ง
ซั้นก็ซื้อบัตรเบิ่งเอาโลด
ถ้ามีกลุ่มปิดก็บ่กลุ่มปิด ถ้าผู้ใดกลุ่มปิดเท่าใดก่อนนะ ผู้ใดที่บ่สะดวกมามื้อนี้มีกลุ่มปิดเด้เนาะ
มีกลุ่มปิด
สำหรับใครที่
เข้าไปไปเบิ่งรายละเอียดอยู่ในเพจหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
อืม
เอ่อ อี พี ที่เจ็ดพี่น้องครับกลุ่มปิด
สำหรับผู้ใดที่บ่มีเวลามาเบิ่งหรือว่าอยู่ไกลเนาะค่ะพี่น้องไม่ได้อยู่แถวเลาะนี้เนาะ
แม่น
ก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิด เพื่อที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ
แม่นแม่นแม่น
บัตรเพิ่นบ่แพงดอกพี่น้องประมาณร้อยกว่าบาทร้อยนิดนิดนี่ล่ะ
อืม
บ่เกินบ่เกินสองร้อยเถอะไป
ครับ
บ่ฮอดบ่ฮอดฮอดร้อยแปดสิบก็บ่ฮอด
เอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็โตเกียวมิวสิกครับพ้อกันมื้อแลงอีกจักหน่อยก็เล่นแล้วพี่น้องครับเอาฝากเป็นกำลังใจให้ลูกเต้าเด้อพี่น้องพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับสวัสดีครับ